ความร้าวฉานที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของแพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ สรุปสาเหตุใหญ่จากปากของทั้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และแพรวพราวแสงทองที่เกิดขึ้นช่วงนี้ มีหยังแหน่ เดี๋ยวสิมาสรุปให้พี่น้องได้รับชมกัน กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วนช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและและความบันเทิงบ่ว่าใน YouTube และอยู่ในเพจ มื้อนี้วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับบรรยากาศฟ้าหลัวๆในตอนเช้า สรุปแยกย้ายกันไปเรียบร้อยสำหรับครอบครัวแสงทองฟินแลนด์ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หอบน้องสาวกลับอุดร ก่อนหน้านั้นมีไลฟ์สดของบ่ว่าแพรวพราวแสงทอง และผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มามาสรุปสาเหตุใหญ่ถึงความร้าวฉานที่เกิดขึ้นกับความฮักของคู่ฮักต่างวัยคู่นี้เกิดขึ้นหยังแน่ จากปากของแพรวพราวแสงทอง ที่สรุปในไลฟ์สด บอกว่าสาเหตุหลักก็คือบ่มีเวลาให้กัน แต่ตอนใดถ้ามีเวลาว่างชวนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปกินข้าวกินน้ำนำกันก็บ่ไป ไปเที่ยวบาร์เกย์ตอนกลางค่ำกลางคืน จนสอดแจ้ง จึงเฮ็ดให้บางเทื่อก็บ่มีทางออกหาคนคุยหาคนเข้าใจ ไปไปคุยกับคนอื่น คุยแล้วสบายใจ มีพลังบวก และรู้สึกดีเมื่อได้คุย และประเด็นนี้ล่ะเฮ็ดให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่พอใจ จึงเป็นสาเหตุให้ผู้ใหญ่ออกมาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก จนเป็นเรื่องเป็นราว เป็นดราม่าตามมามากมาย ส่วนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็บอกว่าเพราะอายุยังน้อยแต่งงานกับผู้ใหญ่พยายามปรับตัวให้เป็นผู้ใหญ่ อันใดบ่ถูกบ่ต้อง ก็ควรสิบอกกันและพยายามปรับตัวเต็มที่แล้ว ส่วนที่ไปเที่ยวกลางค่ำกลางคืน ถ้าไปก็สิไปกับนิลุยที่เป็นเพื่อนฮักของแพรวพราวแสงทอง เดือนหนึ่งก็ประมาณเทื่อสองเทื่อและก็บ่ได้หนีไปเที่ยวตลอด แต่เมื่อแพรวพราวแสงทอง ยังแอบคุยกับคนอื่นอยู่ จึงเฮ็ดให้ทนบ่ไหว ออกมาโพสต์เพราะเรื่องการแอบคุยกับคนอื่น แม้นสิบ่นอกกายก็อย่าก็ถือว่านอกใจไปแล้ว ให้ใจคนอื่นไปแล้ว จึงเฮ็ดให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทนบ่ไหวออกมาโพสต์ และที่สุดแล้ว ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ประกาศยุติการเป็นผู้บริหารของหมอลำแสงทองฟินแลนด์ และหอบหิ้วเอาน้องสาวที่มาอยู่นำกันกลับไปอุดร และน้องน้ำตาลเองก็ได้โพสต์ใน เฟซบุ๊ก บอกว่า มานำกันก็ต้องกลับนำกัน ยังเคารพแพรวพราวแสงทองคือเก่า ก็ให้กำลังใจแพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ความบาดหมางร้าวฉานที่เกิดขึ้นในครอบครัว ช่วงที่อยู่นำกัน สี่ห้า ปีก็พยายามสร้างเนื้อสร้างตัวจนเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียง สังเกตว่าไลฟ์สดแต่ละรอบของ แสงทองฟินแลนด์ คนเข้าไปเบิ่งเป็นหมื่นล้านแตกกันทุกไลฟ์ จากนี้ต่อไปถ้าบ่มีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่กับแสงทองฟินแลนด์ ก็บ่ฮู้ว่า หมอลำแสงทองฟินแลนด์สิได้รับความนิยมคือเก่าบ่แต่ถึงจั่งใดก็ตาม เฮาก็ให้กำลังใจกัน พยายามปรับตัวมาหากัน อาจสิมีข่าวดีทั้งสองคน กลับมาอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัว เป็นที่พึ่งของน้องนาริตะ น้องโตเกียว จั่งใดครอบครัวก็สำคัญที่สุด แม้ผู้ใดผู้หนึ่งผิดพลาดไปบ้าง ควรให้อภัยกันไผมีความคิดเห็นเป็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ